สวัสดีครับ ในตอนนี้นะครับจะมาพูดถึงเลขฐานสิบหกนะครับ กับเลขฐานสอง นะครับสมมุติโจทย์เรา เป็นตัวเลขสองร้อยนะครับฐานสิบนะครับเราจะทำยังไงให้กลายเป็น เลขฐานสิบหกนะครับ วิธีการก็คือเอาสองร้อยมาตั้งนะครับ เอาสิบหกไปหาร นะครับ ก็มาลองดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ สิบหก หนึ่ง สิบหกเหลือสี่นะครับสิบหกอ่า สอง สามสิบสองนะครับก็จะเหลือเศษแปด นะครับ สิบสองตัวนี้ นะครับก็ในเลขฐานสองในเลขฐานสิบหก สิบสองก็คือค่าของ c นะครับ กับแปดเพราะฉะนั้น เลขฐานสิบที่มีค่าสองร้อยจะเท่ากับเลขฐานสิบหกคือ c แปด นะครับ ทีนี้มาดูเลขฐานสองนะครับ นะฮะ มาดูว่า ไอ้ถ้าเราแปลงเลขฐานสิบเป็นเลขฐานสอง นะครับค่าสองร้อยค่าเดียวกันกับเลขฐานสิบหกตรงนี้นะที่จะแปลงเป็นเลขนะครับที่จะที่ สองร้อยค่าเดียวกันนะครับแปลงเป็นเลขฐานสิบหกแล้วก็จะแปลงเป็นเลขฐานสอง นะครับ ลองดูว่าสองร้อยจะมีค่าเท่าไหร่ก็คือเอาสองร้อย เราก็ใช้วิธีการ เอาสองร้อยนะครับไปหารด้วยสองไปเรื่อยๆนะครับได้หนึ่งร้อย เศษศูนย์ ได้ห้าสิบเศษศูนย์ ได้ยี่สิบห้าเศษศูนย์ อ่า สองเศษหนึ่ง ได้หกเศษศูนย์ สองก็ได้ สามเศษศูนย์ นะครับได้แบบนี้ เราก็จะได้ค่า ผมจะเขียนตรงนี้นะ ตรงนี้อยู่ทางขวานะครับเอาตรงนี้อยู่ทางซ้ายศูนย์ ไล่กลับครับศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับ ฐานสองซึ่งก็มีค่าสองร้อยเท่ากัน นะครับทีนี้มาดูเลขฐาน สิบหกกับเลขฐานสองเนี่ย ตัวเลขฐานสิบหกเนี่ย นะครับจะมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบห้า นะครับเลขฐานสองเนี่ยมีค่า ก็คือศูนย์กับหนึ่ง สองค่านะครับก็คือศูนย์ถึงหนึ่ง นะครับทีนี้มาลองดูก่อนเลขฐานสิบหก หนึ่งหลักเนี่ยมีค่าสูงสุดก็คือสิบห้านะครับก็คืออยู่ระหว่างศูนย์ถึงสิบห้า นี้เลขฐานสอง นะครับเลขฐานสองเนี่ยมันใช้เลขฐานสอง สี่ bit ในการแทนค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบห้าได้เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นจากความรู้ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเอาเลขฐานสอง นะครับ เลขฐานสิบหก หนึ่งหลักนะครับหนึ่ง bit เนี่ยหนึ่งหลักของเขาเนี่ยเท่ากับเลขฐานสอง สี่ bit นะครับอ่ะมาลองดู สมมติว่าเลขฐานสิบหกเลขหนึ่ง ฐานสิบหกนะครับก็เท่ากับ ศูนย์ หนึ่งของเลขฐานสองนะครับ พอจนถึงเก้าของเลขฐานสิบหก ก็คือแปด กับหนึ่ง ของเลขฐานสอง สิบก็คือ A ก็จะมีค่า อ่าก็ ฐานสอง B C D E F B ก็จะเป็นสิบเอ็ด สิบ สิบเอ็ด C ก็คือสิบสอง นี่ D ก็คือสิบสาม E คือสิบสี่ F คือสิบห้า จะเห็นว่าเลขฐานสิบหกกับเลขฐานสองเนี่ยมันสามารถแทนค่ากันได้แบบนี้เลยนะครับ เลขฐานสอง สี่ bit จะเท่ากับเลขฐานสิบหก หนึ่งหลัก นะครับทีนี้กลับไปดู กลับไปดูข้อนี้นิดหนึ่ง นะครับข้อนี้นิดหนึ่ง เนื่องมาจากว่าสองร้อยตัวนี้นะครับสองร้อยฐานสิบทำให้เป็นเลขฐานสิบหกก็คือ สี่ แปด ก็คือสี่กับแปด วิธีการนะครับเราก็เอาสี่กับแปดตัวนี้สองตัวตัวนี้แยกออกมานะครับแล้วก็แบ่งมันให้กลายเป็นเลขฐานสองซะ ซึ่ง C เองมีค่าเท่ากับสิบสอง แปดมีค่าแปดเนาะ นะครับเอาแปดมาทำเป็นเลขฐานสองซะแปดก็คือ แปดนะครับ C คือสิบสอง สิบสองก็คือแปดกับสี่ อย่างนี้ อ๋อขอโทษ แปดกับสี่ตรงนี้นะครับ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะครับหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีค่า เท่ากับแปดบวกสี่เป็นสิบสองนะครับอันนี้เป็นแปดตัวเดียวนะเป็นแปดตัวเดียวซึ่งตรงนี้คือค่าฐานสองของ ซี แปด ซึ่งก็มีค่าเท่ากับสองร้อยของ สองร้อย นะครับฐานสิบนี่มาดูคำตอบเช็คคำตอบว่าตรงกันไหม นะครับดูคำตอบตรงนี้ครับ ตรงไหมฮะ นะครับเพราะนั้นวิธีการง่ายๆถ้าเราต้องการที่จะแปลงค่าเลขฐานสิบหก ให้กลายเป็นเลขฐานสองหรือต้องการแปลงเลขฐานสองให้กลายเป็นฐานสิบหกให้เอาสี่ bit นะครับ ไปแทนค่าเลขฐานสิบหกหนึ่งหลักนะครับ ลองยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับสมมุติว่าตรงนี้คือเลขฐานสอง อยากจะรู้ว่ามีค่าเท่าไหร่ก็คือ อ่า หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก สาม สอง หกสิบสี่ ร้อยยี่สิบแปดก็เท่ากับร้อยยี่สิบแปด บวกสาม สอง ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ บวกอีกสิบก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยตรงนี้นะครับเราแปลงให้ไปเป็นเลขฐานฐานสิบหกโดยการแบ่งแบ่งครึ่งนะครับแบ่งแบ่งทีละสี่นะครับแบ่งทีละสี่ ตรงนี้เป็นอ่า แปดตรงนี้เป็นสองตรงนี้ก็เป็น A เป็น A กับ A นะครับ A กับ A เพราะฉะนั้นตรงนี้ A กับ A อยู่ในเลขฐานสิบหก ลองเอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับไปหารด้วย สิบหกเพื่อที่จะลองหาค่าเลขฐานสิบหกดูนะครับก็สิบหก หนึ่ง สิบหกเหลือสิบ นะครับสิบหก หนึ่ง หนึ่งนะครับสิบหกเหลือสิบก็เหลือใส่ศูนย์นะครับตรงนี้เศษสิบเนาะก็จะเป็นสิบ สิบ สิบ สิบก็คือ A กับ A นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบเดียวกันนะครับคำตอบเดียวกัน เนาะคำตอบตรงกันนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้วิธีการแบบนี้นะครับโดยการแทนค่าเลขฐานสิบหก หนึ่งตัวกับเลขฐานสอง สี่หลักนะครับเลขฐานสิบหก หนึ่งตัวกับเลขฐานสอง สี่หลักเพื่อใช้ในการหาค่าระหว่างเลขฐานสองกับเลขฐานสิบหกได้เลยนะครับ วิธีการแบบนี้ก็เป็นทางลัดนะครับเผื่อบางทีใครอยากจะ ทดสอบลองลองทำดูก็ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับโอเคนะครับ